คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดๆเลยนะครับของรุ่นนะ เจ้า Ford EVEREST นะครับ เป็นรุ่น สามจุดสอง Titanium Plus นะครับ Plus คือรุ่นท็อปสุดนะ ผมแต่งให้แบบดุดันด้วยนะครับ เจ้าจมูกขนาดใหญ่นะครับ เป็นสกู๊ปทรงพี่แรดนะครับเวอร์ชันสอง กระจังหน้านี่เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ Mustang นะครับ กระจังหน้าชุดนี้จะมีไฟ daytime ให้ด้วยนะครับ นี่สวยๆนะครับ จากต้นตาลยูสคาร์นะครับ ติดให้เป็นคำว่า EVEREST นะครับ ออปชั่นตัวท็อปเนี่ยมันให้มาแบบเยอะจริงๆนะครับ หลังคา panoramic นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า พับเบาะหลังแถวสามแบบไฟฟ้านะครับโอ้ ตอนออกจากโชว์รูมป้ายแดงเนี่ยค่าตัวประมาณล้านเจ็ดกว่าๆนะครับเกือบเกือบล้านแปดแต่วันนี้เนี่ยมันหายไปเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าต้นตาลยูสคาร์จะเป็นราคาอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัวนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปสุดๆเลยนะครับของรุ่นนะ แล้วก็ออปชั่นเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ของแต่งก็ครบชุดเหมือนเดิมนะครับอ่าพาไปดูดีกว่านะครับ นี่เลย ที่พูดถึงนะครับ เจ้า Ford EVEREST นะครับ เป็นรุ่น สามจุดสอง TITANIUM Plus นะครับ Plus คือรุ่นท็อปสุดนะ มีหลังคา Panoramic นะครับ แล้วก็ออปชั่นอีกหลายอย่างนะครับ ที่แตกต่างกับตัวไม่ Plus หลายอย่างเลยนะครับ ปีเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สีเป็นสีดำแบบนี้เลย นี่เงาเงาฉ่ำๆนะครับ ที่สำคัญเนี่ยผมแต่งให้แบบดุดันด้วยนะครับ ก็คันนี้เป็นตัวออฟโรดเนาะ เป็นตัว four wheel drive นะครับ รุ่นท็อปสุดเนี่ยผมก็แต่งให้มันดูแบบเข้ากับตัวออฟโรดจริงๆเลยนะครับ ก็ถ้าอยากเห็นนะครับว่าผมทำอะไรบ้าง ของแต่งจะมีอะไรนะครับ แล้วก็ออปชันที่เขามีมาให้จากโรงงานเนี่ยเขาให้อะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมนะไปะเริ่มดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เข้ามานะ at sign ต้นตาลแปดแปดนะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย ด้านหน้านะครับของแต่งเริ่มจากอย่างแรกนี่เลย เจ้าจมูกขนาดใหญ่นะครับเป็นสกู๊ปทรงพี่แรดนะครับเวอร์ชันสอง ใหญ่ๆเต็มๆดูแบบแข็งแรงบึกบึนน่าดูเลยนะครับสีเป็นสี two-tone ด้วยนะ เป็นสีดำเงานะครับสลับกับสีดำด้านนี่บอกเลยว่าดุดันจริงๆนะครับและยังไม่พอ นี่คำว่า EVEREST นะครับติดตั้งมาให้ใหม่เป็นสีแดงนะครับโดดเด่นมากๆนะครับเวลาขับมาเนี่ยรู้เลยว่าเป็นคันของเราใช่ไหมครับถัดมานะครับกระจังหน้านี่เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นสไตล์ Mustang นะครับม้าตัวใหญ่แล้วก็เป็นม้าโครเมียมด้วยนะครับแล้วก็แถมนะครับของแถมคือนี่กระจังหน้าชุดนี้จะมีไฟ daytime ให้ด้วยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับทำให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็มีแสงสว่างทำให้มันเขาเรียกว่าปลอดภัยเนาะปลอดภัยมากกว่าธรรมดานะครับอ่าถัดมานะครับมาดูที่ไฟหน้ากันบ้างดีกว่าไฟหน้าคันนี้เนี่ยเดิมๆก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าหลอดนะครับจะเป็นซีนอนนะครับโคมจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมเจ้าไฟ daytime running light ด้วยนี่ให้ความสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับยังไม่พอนะครับด้านล่างเจ้า fog lamp ก็เป็นออปชั่นมาตรฐานนะครับที่มีมาให้จากโรงงานเลยทำให้คันนี้เนี่ยไฟหน้าจัดเต็มมากๆนะครับจะเข้าป่าเข้าเขามืดแค่ไหนรับรองเลยว่าชัดเจนแน่นอนนะครับต่อมานะครับเรื่องความปลอดภัยก็ถือว่า EVEREST คันนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยเขามีให้เยอะมากนะครับด้านหน้ามีให้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก จุดเลยนะครับแปลว่ามันละเอียดยิบเลยนะถ้าเผื่อว่าเราขับไปใกล้ๆนะครับแล้วเจอวัตถุเนี่ยรับรองเลยว่าเขาตรวจจับเจอแน่นอนนะครับแล้วก็สีดีกว่านะครับเดิมๆ standard โรงงานเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีตัดนะครับเป็นแบบ metallic แต่ว่าผมว่ามันไม่ดุนะก็เลย wrap สีมาใหม่นะครับเป็นสีดำด้านทำให้รถเนี่ยมันดูดุดันมากขึ้นโหดมากขึ้นตามสไตล์ออฟโรดนะครับอ่าโอเคด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้างต่อดีกว่าว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับและก็ออปชันที่มาจากโรงงานนะครับจะมีอะไรให้บ้างนะครับไปไปดูกันเลย ด้านข้างเริ่มจากอย่างแรกนะครับนี่ล้อแม็กเดิมๆนะครับเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้ว แต่ว่าสีเนี่ยผมไป wrap มาใหม่ เป็นสีน้ำเงาแบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยมันดูดุดันมากขึ้นนะครับยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นยางเขาเรียกว่า all terrain นะ all terrain คือยางกึ่งลุยนะครับวิ่งทางเรียบก็ได้ วิ่งทางลุยก็ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ดังนะมันเงียบมากๆแล้วก็ยางเป็นยางใหม่ป้ายแดงนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ไปเลยนะครับใช้ยาวๆไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น กิโลสบายๆเลยนะครับเป็นของยี่ห้อดีเซนตินะอ่ายี่ห้อนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับขนาดหน้ายาง สอง หก ห้า ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับก็เป็นของแถมที่ผมจัดให้แล้วกันนะดูแบบลุยดุดันดีนะครับน็อตล้อนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่อ่าถัดมาน็อตล้อนะครับฝาครอบ Brembo นะครับติดตั้งเพิ่มเติมมาให้เพื่อความสวยงามเนาะทำให้รถเนี่ยมาดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับอ่าด้านบนบ้างดีกว่านะครับด้านบนจะเจอกับคิ้วนะครับที่เป็นของแต่งนะขนาด สาม นิ้วนะครับสีดำด้านติดตั้งให้ทั้งคันเลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวครอบของตัว แก้มนะครับครอบกระจกเนี่ยติดตั้งมาให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับกระจกมองข้างคันนี้จะมีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วนะทำให้มันปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลนนะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะครับถัดมานะครับคันนี้กันสาดเจ้าของเดิมยังไม่ได้ติดมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเล็กๆน้อยๆด้านบนดีกว่านะครับนี่เจ้าราวหลังคานะครับเป็นออปชันที่ดีมากๆที่มีมาให้จากโรงงานนะครับสามารถติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่าจะติดตั้งนะครับเจ้าตัวแคมปิ้งที่เป็นเต็นท์ใช่ไหมครับก็ทำได้เลยเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังนิยมกันอย่างมากเลยนะครับนะแล้วส่วนตัวผมว่า EVEREST เนี่ยก็อย่างที่บอกมาผมใช้ EVEREST ใช่ไหมครับติดตั้งแล้วเนี่ยมันเข้าป่าได้แบบเพลิดเพลินลุยได้แบบทุกการเดินทางจริงๆนะครับเวลาอยากจะไปแบบทริปที่แบบโหดๆหน่อยก็ไปได้เพราะว่ากำลังเขาเหลือเฟือมากๆนะครับอ่ะต่อมาดีกว่านะครับชุดครอบต่างๆก็ขาดไม่ได้นะครับเบ้ารองมือจับนะครับตัวครอบมือจับนะครับครอบฝาถังครอบฝาท้ายนะครับไฟท้ายไฟหน้าครบชุดหมดเลยนะครับติดตั้งให้หมดแล้วนะแล้วก็สติกเกอร์นี่สวยๆนะครับจากต้นตายุทธคานะครับติดให้เป็นคำว่า EVEREST นะครับแล้วก็เป็นลายคล้ายๆขึ้นเขา EVEREST จริงๆเลยนี่ใครไม่ชอบแกะออกได้นะแต่ผมว่าใส่แล้วมัน match กันดีนะครับมันเข้าอยู่แล้วนะอ่าถัดมาดีกว่านะครับที่ล้อหลังนะครับรุ่นนี้ระบบเบรกนะครับก็จะเป็นระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับทำให้มั่นใจทุกการขับขี่แน่นอนนะครับอ่าเอาละด้านข้างก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับด้านหลังต่อดีกว่าว่าผมทำอะไรให้บ้างนะครับและออปชั่นเดิมๆจะเป็นอย่างไรนะครับไปไปดูกันเลย ด้านหลังนะครับเริ่มจากอย่างแรกนี่เลยเจ้าสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นออปชั่นมาตรฐานที่มีมาให้จากโรงงานนะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับถัดมานะครับที่ไฟท้ายไฟท้ายเจ้า EVEREST เนี่ยมันล้ำสมัยแล้วเพราะว่าเขาให้เป็นแบบหลอด แอล อี ดี เลยนะครับเดินเส้นเป็นตัว C แบบนี้นะนี่สวยงามมากๆนะครับและเวลาเหยียบเบรกเนี่ยจะเป็นแบบไฟเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าเจ้าไฟเลี้ยวและไฟถอยนะครับยังเป็นตัวหลอดไส้อยู่นะยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับอ่ะให้ดูไฮไลท์อย่างดีกว่าตรงนี้นะครับคือเจ้าไฟตัดหมอกหลังนะครับ EVEREST มีมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเผื่อว่าฝนตกหนักๆใช่ไหมครับคนทั่วไปรถทั่วไปจะเปิดไฟฉุกเฉินนะครับมันอันตรายนะเพราะว่าคนอยู่ข้างๆเนี่ยเอ๊ะไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเห็นไฟมันติดตลอดแต่ถ้าเป็น EVEREST ไม่ต้องเลยนะเปิดเจ้าไฟตัดหมอกหลังนะครับทำให้รถเนี่ยมันดูสว่างนะครับคนขับตามหลังเห็นชัดเจนแน่นอนนะอ่าถัดมานะครับที่คิ้วกลางนี่อันนี้ผมก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นคิ้วกลางแบบสีดำ black นะครับดำ piano black เลยนะแล้วก็เป็นลูกเล่นไฟสองสีนะครับไฟหรี่จะเป็นสีขาวนะครับแบบนี้แล้วก็เวลาเหยียบเบรกจะเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะครับทำให้มาดูแบบเท่มากขึ้นนะครับอันนี้ผมติดตั้งให้ทุกคันเลยเพราะส่วนตัวชอบนะครับมาดูแบบติดและดูเท่ดีนะครับถัดมานะครับอ่ะโลโก้คำว่าไทเทเนียมนะครับยังอยู่ครบหมดนะแล้วก็สุดท้ายนะครับนี่ four wheel drive นะครับบ่งบอกไปเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ top of the line ด้วยเพราะหลังคา panoramic นะครับก็บอกเลยว่าป้ายแดงไม่ธรรมดานะถ้าจะไม่ผิดประมาณล้านแปดนะแต่วันนี้เนี่ยค่าตัวเขาเนี่ยหายไป เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่าเดี๋ยวค่อยไปฟังกันต่อแล้วกันเนาะอ่ะด้านล่างก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้กันชนท้ายนะครับแรปสีมาให้ใหม่เป็นสีดำด้านนะครับให้มันดูดุดันมากขึ้นนะครับถามว่าทำไมไม่ทำดำเงาถ้าดำเงามันก็เหมือนตัวรถใช่ไหมผมว่ามันต้องการตัดดีกว่านะครับตัดให้ดูแบบดุดันมากขึ้นนะครับเลยเลือกใช้เป็นสีดำด้านมาแทนนะเซ็นเซอร์นะครับก็เยอะนะครับด้านหลังก็มีให้ถึงขอดูก่อนนะ นี่ทั้งหลังมีสี่เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่แค่มีเซ็นเซอร์นะครับเขามีกล้องให้ด้วยทำให้นะครับถอยเนี่ยง่ายมากๆนะครับถึงแม้จะเป็นคุณผู้หญิงหรือมือใหม่หัดขับก็ขับได้อย่างง่ายดายเลยคันนี้บอกเลยว่าสบายๆนะครับโอเคด้านหลังก็ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะมีขนาดกี่ซีซีนะครับกี่แรงม้านะครับถ้าเผื่อว่าพร้อมนะครับไปไปดูกันเลย โอเคเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับคันนี้เปิดไม่ยากนะเพราะมีโช้คอัพฝากระโปรงมาช่วยผ่อนแรงเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะกลับมาดูเครื่องยนต์ดีกว่านะครับนี่เลยนะหน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นแบบนี้นะครับใหญ่ๆเต็มๆห้องเครื่องไปเลยนะครับเพราะเครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องยนต์แบบห้าสูบนะครับขนาด สามพันสองร้อย ซีซีนะครับบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็เกียร์นะครับจับคู่กับเกียร์หก speed เลยทำให้ขับเนี่ยมันมันมากขึ้นเร้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบเขาเรียกว่าดีเซล Duratorq นะครับตามแบบฉบับของตัว Ford เขานะครับแล้วก็แรงม้าไม่ธรรมดานะครับเครื่องสามพันสองร้อยคันนี้ทำแรงม้าสูงสุดได้ถึงสองร้อยแรงม้าเลยอ่า ขับมันแน่นอนนะครับเพราะว่า confirm แล้วผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับขับมันจริงๆนะครับอ่ะโอเคเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมโครงสร้างต่อดีกว่าว่าโครงสร้างคันนี้จะสวยหรือเปล่านะครับถ้ามีคะแนนเต็มสิบผมจะให้ที่กี่คะแนนนะครับไปไปดูกันเลย เริ่มจากหัวน็อตก่อนนะครับคันนี้หัวน็อตสวยใสนะครับไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเลยถัดมานะครับมาดู sealer ต่อดีกว่า อ่า sealer สวยงามนะครับฝาแท้จะต้องมีคำว่านี่โลโก้ Ford แบบนี้นะครับพร้อมรหัสบาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะไม่มีการซ่อมแซมมานะครับป้ายนะครับที่ sealer ฝาหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับถัดมานะครับที่ตัวแผ่นกันความร้อนนะนี่บอกเลยว่ายังใหม่กิ๊บๆเลยนะครับเจ้าของเดิมน่าจะดูแลสุดๆไปเลยนะครับต่อมานะครับที่โครงสร้างแก้มฝั่งขวาบ้างดีกว่านะนี่สีเดิมโรงงานเลยนะครับไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านจนเกินไปนะครับน็อตสวยใสนะไม่มีรอยขยับเลยนะครับคานในก็สวยงามดีนะครับ อ่าถัดมาที่คานฝั่งนี้เรียบร้อยดีนะครับคานกลางจะต้องมีสติกเกอร์เหรียญบาทนะนี่อยู่ครบหมดนะครับแปลว่ายังไม่เคยพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับอ่า ต่อมานะครับที่คานฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งซ้ายก็สวยงามนะครับ ไฟหน้าไฟหน้าแท้เนาะมีคำว่า Ford ให้นะครับแบบนี้อ่ะแก้มนะครับเรียบร้อยดีสวยงามดีนะครับโครงสร้างต่างๆ สวยงามเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยผ่านเลยนะครับไม่เคยมีชนหรืออุบัติเหตุนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนต้นตายุทธคาการันตีนะครับและส่วนรถคันนะครับผลตรวจสอบให้หมดแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้าย หน้าขวา หลังซ้าย หลังขวาฝากระโปรงท้ายนะครับคันนี้บอกเลยว่าเดิมสนิททั้งคันจริงๆนะครับบอกเลยว่าสวยใสทั้งคันมากๆนะเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะดูแลสุดๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคะแนนดีกว่าคันนี้โครงสร้างนะผมขออนุญาตให้ไปเลยนะครับสิบเต็มสิบนะครับสวยมากสวยจัดจริงๆนะครับถ้าหากตรวจพบนะว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อชัสซีมานะผมดีซื้อคืนนะครับเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยสบายใจได้นะครับเรื่องนี้อ่ะภายนอกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในต่อดีกว่าว่าฟังก์ชันของตัวรุ่นท็อปนะครับว่าเขาให้อะไรบ้างนะถ้าพร้อมนะครับไปไปดูกันเลย โอเค ขึ้นมานั่งเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าภายนอกดุดันใช่ไหมครับแต่ภายในเนี่ยเรียบหรูมากๆเลยเนาะเพราะโทนเป็นโทนสีครีมนะครับหรือสีเบจนะก็ ข้างในดูสว่างตาดีนะครับสะอาดสะอ้านด้วยนะขอสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับอ่าเรียบร้อยแล้วฟังก์ชันเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับแต่ผมขออนุญาตไล่เรียงนะครับไปที่จุดเลยแล้วกันนะเริ่มจากอย่างแรกนะครับอ่าฝั่งขวาก่อนเลยแล้วกันนะครับชุดนี้คือชุดกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับออโต้หมดเลยก็ถือว่าดีมากๆนะถัดมานะครับนี่ปุ่มนี้คือปุ่ม central lock ใช่ไหมครับจะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มี tweeter นะครับมาให้จากโรงงานเลยทำให้เสียงเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับลำโพงของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะมีตัวกลางแหลมใช่ไหมครับแล้วก็มี center ให้ด้วยตรงนี้นะครับทำให้เวลาเราเล่นซีดีนะครับหรือว่าเล่นหนังนะครับหรือว่าฟังเพลงที่มันเป็น ห้าจุดหนึ่ง อ่ะทำให้เสียงเนี่ยมันดูแบบสมบูรณ์มากขึ้นอ่าถัดมาที่พวงมาลัยดีกว่านะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นแบบสี่ก้านนะครับวัสดุจะเป็นหนังนะครับแล้วก็ฟังก์ชันนะครับเป็นสี่ฟังก์ชันแบบนี้ด้านซ้ายนะครับคือตัวควบคุม Entertainment นะครับหรือว่า Navigator ใช่ไหมครับหรือโทรศัพท์นะครับควบคุมจากฝั่งนี้นะด้านล่างคือชุดควบคุมเครื่องเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับส่วนฝั่งขวานะครับเป็นตัวไว้ดูผลนะครับหรือค่าเฉลี่ยต่างๆเนาะการกินน้ำมันต่างๆนะครับแล้วก็เป็นเข็มไมล์เข็มวัดรอบนะครับพูดผิดเข็มวัดรอบอย่างเดียวนะเข็มไมล์ดูไม่ได้เข็มวัดรอบนะครับวัดบูทอะไรพวกนี้เราสามารถดูจากฝั่งนี้ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับคือตัว Cruise Control เนาะสามารถล็อกความเร็วได้ด้วยนะครับตรงนี้ถัดมานะครับที่ตัวเปิดปิดไฟหน้านะครับตัว EVEREST คันนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆรถยุโรปนะครับจะเป็นการเปิดปิดแยกนะที่บริเวณฝั่งขวาตรงนี้นะครับและมีคำว่าออโต้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับทำให้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับถัดมาที่ตรงกลางกันบ้างดีกว่านะนี่จอกลางคันนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับเพราะว่าเขา sync หลายๆอย่างขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Audio นะครับ Climate นะครับคือแอร์เนาะโทรศัพท์นะครับ Navi นำทางนะครับครบชุดหมดเลยนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับบอกเลยว่า คือจอของ Ford เนี่ยมันเจ๋งอะ่ะ คือผมบอกว่าเจ๋งเลยเพราะว่าหลายๆอย่างมันขึ้นมารวมที่นี่หมดเลยนะครับ แล้วก็ทัชสกรีนได้แบบง่ายๆเลยอ่า ถัดมาดีกว่านะครับ ด้านล่าง ถ้าเผื่อว่าใครยังชอบแบบอนาล็อกก็ยังใช้ได้นะ เพิ่มเสียงลดเสียงแบบอนาล็อกก็ยังทำได้นะครับ ชุดนี้คือชุดอ่าเขาเรียกว่าปรับแอร์นะครับ เป็นแบบ manual ก็ยังทำได้อยู่นะครับ นี่ถือว่าโอเค ใครชอบฟังก์ชันที่แบบดิจิตอลก็ทำไปเลยนะครับ หรือใครชอบ manual ก็แล้วแต่เลยกันนะ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ถัดมาดีกว่านะครับที่เกียร์ คันนี้เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดเนาะ อย่างที่บอกไป แล้วก็มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันเร้าใจมากขึ้นเนาะ คล้ายๆเกียร์ธรรมดาเลย อ่า และเกียร์ก็เยอะด้วยนะครับ อ่ะ มาดูฟังก์ชันตรงนี้ดีกว่านะครับที่เขาให้มานะครับ มีอะไรบ้างนะ เริ่มจากตรงนี้นะครับ คือ Park Sensor เนาะ เซ็นเซอร์ถอยถ้าเผื่อว่าไม่ชอบปิดได้นะครับ อ่า ฝั่งนี้คือระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ แต่ผมยังไม่เคยลองนะ ไม่รู้ว่าจอดได้แบบเสถียรแค่ไหนนะครับ ถัดมานี่ครับคือ traction control แล้วก็ตรงนี้คือ diff lock ไฟฟ้านะครับ เป็นตัวล็อกนะครับล้อหลังไว้ไม่ให้เวลาติดหล่มเนี่ยมันแบบมีการตะกุยได้ดีมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ชุดนี้คือชุด four low นะครับ ถ้าเผื่อต้องการเข้าเขานะครับ หรือว่าต้องการเข้าทางออฟโรดจริงๆเนี่ยทางปิดนะ ใช้ four low ได้เลยนะ เพราะเขามีปุ่มแยกให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวโหมดต่างๆเนาะอ่าอันนี้คือโหมดเขาเรียกว่าโหมดฝนตกอ่ะอ่า snow นะครับหรือว่าโหมดหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่บ้านเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าเผื่อฝนตกค่อยใช้แทนแล้วกันนะครับ เพราะบ้านเราไม่มีฝนเออไม่มีไม่มีหิมะเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับคือโหมด sand โหมด sand ก็คือพวกอ่าลูกรังนะครับโหมดหินอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้คือโหมดล็อกเนาะ โหมดล็อกทำงานคู่กับตัว four wheel นะ เป็นตัว four low นะครับ ต้องใช้ four low ก่อนนะครับถึงจะทำงานได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับกลับมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือระบบช่วยลงเขานะครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันนี้ดีมากๆนะ ผมใช้มาแล้ว เพราะว่าตอนที่ไปลุยเนี่ยที่เขาตาเหมียนแล้วก็เขากระโจมทั้งสองทริปนะครับ ได้ใช้เขาแล้วล่ะ เวลาลงเขาเนี่ยมันชันใช่ไหมครับ เปิดออโต้ไว้เลยนะครับ รถมันจะแบบดึงกำลังเองหมดเลยนะ แบบค่อยๆลงแบบนิ่มๆเลยอะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไม่คิดว่ามันแบบจะเจ๋งขนาดนี้เออฟังก์ชันนี้ดีจริงๆนะครับ อ่ะบ้านหน้านะครับประมาณนี้ เบาะลืมพูดไปเนาะ เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะ อ่า ไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับ ปรับสะดวกสบายเลยนะครับ โอเค ด้านหน้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่าออปชันจะเป็นอย่างไรนะครับ ลืมพูดอีกอย่างเลยนี่ เจ้าหลังคาแก้วนะครับแหมไม่น่าลืมพูดเลยเพราะว่าฟังก์ชันนี้เป็นทีเด็ดเลยนะครับ เป็นหลังคาแก้ว panoramic นะครับ ถ้าถ้าเผื่อว่าเป็นตัวไม่พัดจะไม่มีเนาะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า อ่า อันนี้คือผ้าด้านในนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเจ้าซันรูฟให้ดูเลย นี่เผื่อมีเด็กๆใช่ไหมครับ อยากจะปีนป่ายขึ้นไปเพื่อรับอากาศนะครับ ก็ทำได้เลย ฟังก์ชันนี้ลูกผมชอบมากๆอ่า ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้อาจจะปีนยากนิดนึงเพราะรถผมติดตั้ง rack หลังคาไปแล้วนะครับ ติดเหล็กไปเลยอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่าแถวสองจะนั่งเป็นอย่างไรนะครับ ไปไปดูกันเลย โอเค ก้าวขึ้นมาด้านหลังเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าผมชอบ EVEREST ตรงนี้แหละเวลาก้าวขึ้นเนี่ยมันสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเพราะมีมือจับให้เรียบร้อยแล้ว มาเรามาดูระยะขากันดีกว่านะครับ ระยะ legroom นะครับ มีให้ประมาณสักเกือบ ยี่สิบ เซนนะครับ ถือว่ากว้างๆเนาะสบายๆนะครับ headroom นะครับประมาณสัก สิบ เซนได้นะครับ ที่สำคัญมีหลังคาเป็นแบบ panoramic นะทำให้รถเนี่ยมาดูแบบโปร่งๆโล่งๆเลยนะครับดีมากๆนะครับ แล้วก็ประกอบกับด้วยเบาะเป็นสีครีมเนี่ยทำให้มันดูแบบสะอาดตามากๆเลยนะครับแอร์ก็ครบชุดนะครับ เป็นแอร์ราวสามตอนเลยนะ ตอนหน้าตอนกลางตอนหลังนะครับ ที่สำคัญของตัว EVEREST สามารถมีเป่าขาให้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันนี้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างดีกว่า ด้านล่างก็ยังมีตัวเขาเรียกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ outlet ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิบสอง โวลต์ก็ยังอยู่ครบหมดนะ นี่ครบครันไปเลยนะครับ ฟังก์ชันของเขาพรมเจ้าของเดิมก็อัปเกรดนะครับ เป็นแบบเข้ารูป ห้าดี นะ ทั้งคันมาเลยนะครับ ถัดมาที่เท้าแขนนะครับ นี่ก็มีมาให้ครบนะครับ แล้วก็ถ้ากดหนึ่งครั้งก็จะมีที่ใส่แก้วสองช่องให้ด้วยนะครับ ถือว่าฟังก์ชันนี้นะครับครบครันไปเลยเนาะ เพลิดเพลินทุกการเดินทางแน่นอนนะครับ อ่ะ มาดูเบาะดีกว่าว่าเจ้า EVEREST สามารถเลื่อนได้หรือเปล่านะครับ คันนี้เนี่ยสามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เอ๊ะมันดียังไงอ่ะ เผื่อบางทีเรามีคนที่อยู่ข้างหลังตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับ เราสามารถแชร์ตำแหน่งให้เขาได้เนาะ อ่า แชร์ให้เขาแบบนั่งได้สบายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเผื่อไม่แชร์นะครับ ข้างหลังก็นั่งได้จริงนะครับ แต่ว่าคนตัวขายาวคนตัวใหญ่อาจจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เบาะก็สามารถเอนได้นะ นี่ เอนได้ประมาณนี้ เผื่อบางทีเดินทางไกลใช่ไหมครับ ต้องการแบบพักผ่อนสายตาหน่อยก็ทำได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะ โอเค แถวสองประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมนะครับ จะพาไปดูแถวสามต่อดีกว่าว่าขึ้นมาแล้วจะนั่งได้จริงหรือเปล่านะครับ จะเป็นอย่างไรนะ เพราะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหมครับ ไปไปลองดูกันเลย อ่า วิธีขึ้นก็พับเบาะหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ เอ๊ะ ทำไงต่อนะ อ๋อ EVEREST ต้องเลื่อนมาข้างหน้า แบบนี้ แล้วก็ก้าวขึ้นก้าวลงนะครับ อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ อ่า แบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ดันกลับมาเหมือนเดิม อ่า ไม่ดันดีกว่าให้เห็นนะครับ ระยะขานะ อันนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าผมนะครับ วางขานะครับ อาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างแคบนะครับ ต้องแชร์แถวสองไปเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นคนตัวเล็กๆ หรือเด็กๆเนี่ย ก็นั่งสบายๆแล้วกัน อ่า อันนี้คือแถวสามไม่ค่อยเหมาะกับผู้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูฝาท้ายต่อดีกว่าว่าเปิดมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เป็นไฟฟ้านะคันนี้บอกเลยว่าไฮโซด้วยนะครับ แล้วก็การพับเบาะแถวสามไม่ธรรมดาพับง่ายมากๆเลย ไปไปดูกันต่อเลย โอเค เปิดแบบง่ายๆนะ เพราะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ไฮโซสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะ มาดูระยะเก็บของดีกว่านะครับ EVEREST เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือ ถ้าเผื่อไม่พับเบาะนะ เขาให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบเซนได้นะครับ และยังไม่พอข้างล่างนะครับ นี่ มีนะครับกล่องเก็บของด้วยนะครับ ทำให้สามารถวางเครื่องมือต่างๆนะครับ ได้แบบง่ายดายเลย ไม่ต้องหาที่เก็บเลยนะ อ่า ดีมากๆนะครับ แล้วก็การพับเบาะดีกว่า อันนี้คือไฮไลท์มากๆนะครับ ดูนะ นี่ เป็นไงเพื่อนๆ โอ้การพับลงได้แบบง่ายดายมากๆนะครับเพียงแค่กดหนึ่งครั้งเบาๆเองนะครับแล้วก็เราขึ้นนะครับนี่ ตึกตึกนะครับแค่นี้เองนะครับ ตื่นดึงไฮโซสุดๆเลยนะครับทำให้บางทีเนี่ยซื้อของชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับอยากจะพับเบาะก็พับได้แบบไฟฟ้าง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องมาคอยเกี่ยวคอยแขวนเหมือนค่ายอื่นๆนะครับอันนี้คือข้อดีของเขานะครับอ่ะด้านท้ายสุดก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาฟังสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีอะไรบ้างนะครับและราคาที่ผมจะขายจะขายเท่าไหร่นะครับไปไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า EVEREST คันนี้นะครับมันมีจุดเด่นข้อดีหลายอย่างเลยนะครับเริ่มจากอย่างแรกบอดี้สวยมากๆนะครับคันนี้ไม่เคยมีชนเลยนะคะแนนเต็มสิบแต่ผมให้ไปเลยนะสิบเต็มสิบนะครับสวยมากๆอย่างที่สองนะครับอ่าต้นตาลยูสคาร์ไม่ขายเดิมๆแน่นอนนะครับผมต้องขายแบบรถที่มันแต่งให้แล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็พร้อมลุยได้เลยนะครับคันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะด้านหน้านะครับจมูกนะครับเป็นของพี่แรดเวอร์ชันสองนะครับขนาดใหญ่เลยกระจังหน้าเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับพร้อมไฟ daytime ด้วยนะแล้วก็กันชนหน้ากันชนท้ายนะครับ wrap สีมาใหม่เป็นสีแบบดำด้านเลยนะครับล้อแม็กนะครับไป wrap สีมาเป็นดำเงาเหมือนกันนะครับแล้วก็ยางเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นยางแบบไว้ง่ายนะครับกึ่งลุยคือ เอ ที เนาะแล้วก็เป็นยี่สิบสองนะครับเบิกให้ใหม่เลยนะแล้วก็ฝาครอบ Brembo น็อตล้อนะครับคิ้วล้อก็ติดตั้งมาให้ใหม่นะครับชุดครอบต่างๆนะครับจัดเต็มทั้งคันเลยอ่าครอบไฟหน้าครอบแก้มครอบกระจกมองข้างครอบมือจับครอบฝาถังครอบไฟท้ายนะครับแล้วก็คิ้วนะครับคิ้วฝาท้ายก็ติดตั้งให้ใหม่นะเป็นแบบสองสีนะครับมีไฟในตัวเลยสีขาวสีแดงนะครับบอกเลยว่าครบชุดมากๆนะครับแล้วก็ข้อสามนะครับคันนี้ออปชั่นตัวท็อปเนี่ยมันให้มาแบบเยอะจริงๆนะครับหลังคา panoramic นะครับแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าพับเบาะหลังแถวสามแบบไฟฟ้านะครับและก็อีกหลายๆอย่างนะบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาดีจริงๆนะครับอ่ะเพื่อนๆอยากฟังราคานะครับว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายคันนี้เท่าไหร่นะครับต้องเกริ่นก่อนนะว่าตอนออกจากโชว์รูมป้ายแดงเนี่ยค่าตัวประมาณล้านเจ็ดกว่าๆนะครับเกือบล้านแปดแต่วันนี้เนี่ยมันหายไปเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายอยู่แค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนคุ้มไหมราคานี้นะครับกับสภาพแบบนี้ของแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าใช้สุดๆนะครับแอบเชียร์เพราะว่าตัวผมเองก็ใช้ EVEREST อยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วกันนะครับที่บอกว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันด้วยนะแต่แค่คนละสีนะครับอ่ะมาฟังเงื่อนไขต่อดีกว่านะครับคันนี้สามารถเข้าร่วมแคมเปญนะครับเอารถแค่บาทเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วพอค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยผมสามารถกู้เกินได้หมดเลยนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับสูงสุดได้ถึงหกปีนะครับเพียงเดือนละ หมื่นแปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะวันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะผมยังมีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีนะครับหรือ สองหมื่น กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะแล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีกหนึ่งเดือนด้วยนะครับออกไปแอร์ไม่เย็นนะหรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะเรายินดีบริการนะครับผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้หนึ่งใบด้วยนะเป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ หมื่น โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าเผื่อเพื่อนๆนะครับกำลังมองหา EVEREST สักหนึ่งคันนะครับบอกเลยว่าที่นี่มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับโอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ